สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอรีวิวเหรียญ ชนิดราคา 50 บาทนะครับ เหรียญนี้ออกในวาระ เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพ.ศ. 2554
ชิดใกล้ สบตา ยามสายลม พลิ้วในคืนค่ำยังอุ่นใจ ทุกครา ทุกคืนคะนึงแต่เธอยามนิทรา ชื่นอุราสองเรามาผูกพัน
5 ธันวาคม 2554
น้องเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอน้องเธอไม่มีผู้ใดเทียบเท่าทัน มีแค่เธอ
เป็นเหรียญชนิดราคา 50 บาทนะครับ
คน สำคัญ
รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ชาติใดถ้า
ขอบคุณครับ
ได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปรียบใจเธอไร้ เธอ จากชาติใดขอใจติดตามไปพบเจอ เธอ น้อง
สวยงามนะครับ
ฉันเป็นของ